เจริญพร ยามเช้าทุกๆคนนะ มาใช้เวลาปฏิบัติร่วมกันนะในภาคเช้า นะก็เหมือนเดิม นะ นั่งสบายๆนะให้ร่างกายทำงานตามธรรมชาติ นะลมหายใจ ก็เป็นไปตามธรรมชาติเหมือนกัน จิตใจของพวกเรา ในส่วนที่ เราควบคุมได้ เราก็จะให้เขามาอยู่กับลมหายใจ นะมีสติ กำกับ นะอยู่กับลมหายใจ ขณะใดที่ จิตมีสติ นะระลึกรู้อยู่ เราก็เป็นผู้ควบคุมจิตใจของตนเอง ขณะใดที่ เผลอไป ขาดสติเมื่อไหร่ จิตใจก็ไม่ใช่เป็นจิตใจของเรา เราถูก กิเลสครอบงำ ถูกความหลง เป็นผู้บังคับ ใช้งานจิตใจของเรา เพราะฉะนั้นเราจะมาฝึก ยึดครองพื้นที่ ยึด ความความสามารถในการควบคุมจิตใจ กลับคืนมาจากกิเลส กลับคืนมาจากความหลง นะมีอยู่สองอย่างเท่านั้นแหละ ในการปฏิบัติ รู้ กับหลง นะถ้าเรารู้อยู่ มีสติอยู่ ก็เรียกว่าเราเป็น เจ้านาย เราเป็นเจ้านายจิตใจของตัวเรา แต่เมื่อไร เราเผลอไป นะเราขาดสติ กำลังของสติมันอ่อน มันหมดแรง นะเราก็จะถูก ความหลงเข้ามาควบคุมจิตใจของเรา อันนี้เป็นเรื่องปกติ นะเป็นเรื่องธรรมดาของสัตว์โลกทั้งหลาย ของคนทั่วๆไปทั้งหลาย ก็จะมีสภาวะรู้ กับสภาวะหลงสลับกันไปสลับกันมา เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวก็หลง นะสลับไปสลับมาแบบนี้แหละ ใครที่ ถูกความหลงครอบงำมากหน่อย ก็ทำผิดทำพลาด มากหน่อยนะมากกว่านะ โอกาสผิดพลาด ก็สูง ใครที่มีสติ มีธรรมชาติรู้มากกว่า ก็ผิดพลาดน้อยกว่า นะ เพราะฉะนั้นเราจะมาฝึก ให้ ธรรมชาติฝ่ายรู้ ธรรมชาติความมีสติ มันเข้มแข็งขึ้น นะมันมี ความสามารถดำรงรักษาสติ ให้ต่อเนื่องมากขึ้น นะเพื่อที่เราจะได้ เอาไปใช้ในชีวิตจริงได้ นะเวลามีสติ โอกาสที่จะผิดพลาดมันน้อย นะ เพราะฉะนั้นฝึกกันทุกวันทุกวันนะโดยเฉพาะวันนี้เป็นวันพระ เราก็ปฏิบัติบูชาพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นกรณีพิเศษ ปฏิบัติทั้งในชั่วโมงที่มานั่งปฏิบัติตรงนี้ นะก็เป็นส่วนหนึ่ง เมื่อออกนอกชั่วโมงการปฏิบัติพร้อมๆกันนี้แล้ว ก็ให้เรา ปฏิบัติเข้าไปในชีวิต ในทุกมิติของการใช้ชีวิตตลอดทั้งวัน จะเดิน จะทำอะไรก็ตาม จะพูด จะคิด เราก็จะมีสติ กำกับ มีธรรมชาติรู้กำกับไปทุกการกระทำทุกคำพูดของเรา ให้ได้ตลอดทั้งวัน นะก็วันนี้เป็นวันพระ เรามา ใช้ ความตั้งใจมากขึ้น ให้เวลากับ ธรรมะมากขึ้น ให้เวลากับตัวเองมากขึ้น เพื่อ คิดซะว่าเราปฏิบัติบูชาพระพุทธองค์ในวันนี้เป็นกรณีพิเศษ นะเพื่อตัวเราเองนั่นแหละนะถ้าเราทำได้แบบนี้ ทุกวันพระ ทำให้มากขึ้น มันก็จะขยายต่อไปเป็นวันอื่นๆด้วยนะ ตอนนี้เอาวันพระให้ดี ให้รู้สึกว่าอย่างน้อยหนึ่งสัปดาห์ เราก็มีวันที่ จิตใจเราเนี่ยนะมันสะอาด พิเศษกว่าวันอื่นๆนะเพื่อวันต่อๆไปในอนาคต เราจะได้มีวันพระให้มากขึ้น ทำทุกวันให้เป็นวันพระ วันที่มีพระ อยู่ในใจ และอยู่ในใจเราตลอดไป ฝึกปฏิบัติกันไปนะอยู่กับปัจจุบันอยู่กับลมหายใจอย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆแล้วก็รักษา อุเบกขา ความนิ่งเฉยของจิตเอาไว้ตลอดการปฏิบัติ